I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
สวัสดีขอยไปน้องตั้งหลาย
การชอบอะไรกรมการเอ๊ะเขา
ไปเราไปดู
เราไม่ติดตามเขาไม่ใช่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 ผู้ใหญ่บ้านสักหน่อย
<laughs> ไปอ่ะ พาไปดูบ้านตะเวนดูบ้านของชาวลาหูนะคะ ว่าเป็นยังไงคลิปที่แล้วก็โอ้โหดูสาวๆแบบลาหูเล่นกิจกรรมไปยาวมากนะคะ ก็เลยทำ อี พี หนึ่งให้พี่ๆได้อิ่มหนำสำราญนะ เพราะมันไกลมากเพราะว่านานๆถึงจะได้มาทีนึงนะคะ ก็เลยแบบถ่ายให้เต็มอิ่มนี่นะคะข้าวปุ๊กก็ยังเอามาให้ไม่หวั่นไม่ไหวอาโบอีจ้า
อันอันอันนี้คือ
ใช่ไหม
อันนี้เหมือนเป็นข้าว
เฮ้ยตรงนี้เมื่อกี้ขนมเขาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ลำซ้ายลำ
ไปเราตรงไปเลยค่ะ
ดีไหมยัง
เออเป็นช่างกล้องอ่ะ มาตามตัวมาเลย อ๋อทางนู้นก็มีหมู่บ้าน ทางนี้ก็ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เขาให้ขนมกันหรือเปล่า โอ้โหนี่ บ้านเขาไปดูบ้านแบบนี้ดีกว่าไหม เขาน่าจะไม่อยู่บ้านนะ เดี๋ยวเราค่อยไปทางนี้นะ ไม่มีใครอยู่บ้าน ถ้ามีอยู่บ้านเดี๋ยวจะ ถามเขาเขาน่าจะไป ไปแบบ ไปทำนาหรือไปทำงานอะไรอย่างนี้นะ เงียบมากเขาปิดประตูเงียบมาก คิดถึงสมัยอยู่เมืองยองอ่ะบ้านไม่มีไม่มีอะไรนะอันนั้นที่กั้นอ่ะกำแพงอ่ะ มันจะวิ่งหากันได้ โอ้บ้านนี้ทำอันนี้นี่ไม่รู้เขาทำอยู่หรือเปล่า อยากเห็นจัง นี่นะ บ้านนี้ทำ อะไรนะ
ไม่รู้
คา
หลังคาบ้านเหรอ
หลังคาบ้านอ่ะเขาเรียก น้ำอ่ะ เขาทำกับข้าวอยู่แน่นอนเราไปดูดิ สวัสดียังไงไม่รู้ <laughs> พูดไม่เป็น ไม่เอาด้วยเลยไหมคะ
<laughs> ลาลาจี้จี้ด่ามา对无လို့ဟုတ်
พูด ถ้าสูงอายุเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งบอกว่าเขาไม่รู้ภาษาพม่า
อ๋อ
เอามาตุ้ยตุ้ยนิดนึงนะ เออเออว่าไหน นี่อันนี้แม่ทำเฮ็ดอ่ะ
อืม
เนี่ยอ๋อ
อ๋อ
มันนี่มันเฮ็ดอ่ะ
นี่
อ๋อ
อ๋อ
ที่ควายนี่นี่
อ๋อวันนี้ปีใหม
อ๋อเฮ็ดบอยอ่า
่ เราไม่เจอแบบโอ้ มามาตามมาอีกคำหนึ่ง
มาเลย
ขายอีกหนึ่ง
อ๋อใช่
นี่นะคะ ครัวของแบบคนปะลองนะคะ เอ้ย
น้องตีปีภาษา
คน
ไอ้ละหูเนาะเอ้ย
ก็น้องตีปี
พูดเดี๋ยวเราลืมไปเลยแล้ว
พูดไทยได้
โอ้ยทำไมพูด
ราหูไงเมื่อกี้เจ๊เหมยก็พูดถูกแล้ว
คนลาหู
เออไม่ใช่เมื่อกี้พี่เหวยบอกว่าปะลองก็เลยแบบพูดผิดไงก็เลยแบบละหู
อ๋อ
หูกำไตอ่ะ
อ๋อฮู้ค่ะ
อ๋อ นึกว่าอันนั่นหัวนะกะเมื่อไกลกะต้านมาแล้วพงพงว่าเพราะอายุสูงนี่เขาหมอกำมาอ่านกำไตเนี่ยวะ
อ๋อ
อายุอันนั้นน้อยนี่พงพงสอนในหมอเนี่ยวะ
อ๋อ
อ๋อ <laughs> มันนี่มันเฮ็ดค่าเนาะ
เอ่อ นี่เนี่ยเป็น
เป็นวันปีใหม่แล้ว
วัน วันวันปีใหม่เลย
อ๋อ เพราะกลางคืนมากกว่าเปิ้น
ย่างไหนเก่าเลยว่ะ
ผ่อนเนาะ
อ๋อการเฮ็ดตัวกันเนาะ
อ๋อ การเม็ดเออมันนี่ย่างการใช่ไหมเนาะอ๋อเหมือนเหมือนเหมือนวันหยุดอย่างนี้นะคะก็
เออย่าง
นี่นะครัว เออถ่ายหมดนี้แล้วก็เห็นชัดเลยนะคะนี่อันนี้ก็เอาไว้ย่างเนื้อย่างอะไรนะคะก็ กินข้าวแล้วค่ะ
อ๋อเข้ากินเนี่ย
อ๋อ ของกินก็เขายังไม่ทำนะ เฮ็ดเฮ็ดมือกินมือแกหน่อมเอาไว้เนาะ
เออ
อ๋อ <laughs> แต่ว่าอันนี้ดูใหม่มากนะคะ เสือ มันไม่ดำอยู่ข้างบนก็ยังยืดยาวนะคะ อันนี้ก็เหมือนข้องใส่ปลามาก โหเมื่อไกลวันจื้อ <laughs> อ่ะอีกก็อาโบอีกก็พี่ปี
ฮะ
ขอยินดีอีกที่ไหนขอบคุณที่ไหน
ยินดีโอโอเบอร์อุจา
อ่ะ เอออาโบจะเมื่อไกลก็มา
โออุจา
เมื่อไกลมันเกาขมุนอยู่แจกขมุนตั้งเหนือนะ
ไก่กุปี
อ่ะ
เขาจะอยู่กุปี
เขาจะอยู่เลยโอ้
อยู่กุปีเอ
เอาเอาเอาก็
อ๋อเอาอย่าว่าอ๋อนึกว่าเอาแต่ <laughs> นึกว่ามันกำหัวนะกันมาไกลแจกตั้งนานแล้วนี่นะคะโอ้เสียงเครื่องบินก็ขึ้นอันนี้เอายางเนื้อเนาะ
อ่า
ทีนี้กินเนื้ออย่างกันในป่าเอาสักเถอะนะ
ชอบชอบหากินในถึงที่ไหนกัน
อ๋อ
<laughs>
ไอ้จื้อหูกำไตล่ะพี่
กำไต
อยู่ในปุ่นนะ
ไตเอออยู่
ก็ก็อยู่ใต้ในปุ่นนะอ๋อ
เอออยู่ อยู่ที่โกไตโกเขาเลย
อ๋อ <laughs> ก็ว่าตั้งในนี่มีใครฮู้กำมันนั่นฮะไหนกัน <laughs> ถ่ายนิดนึงใครหันเฮ็ดค่าได้มาเร็วค่าขายจื้ออันที่นี่
ข้าขายชื่อหมูพามอีเมล
十八号呀，对
อ๋อ
ฮะ
对嘛，十八号。
อ๋อหนึ่ง
มาห้องกุปีภาษาก็
ไม่อะขามาห่อแล้วก็นาเวตเลยอ่ะ
คน ขายหนึ่งอันเศร้าบาทว่าแต่เรื่องนั้นขายปฏิเฮ็ด
อ๋อตีเฮ็ดเฮือนน่ะ
เออ
เฮ็ดเฮือนใหม่อ่ะ
เออเฮ็ดเฮือนใหม่ที่ไหน
อ๋อเอาไว้ทำบ้านใหม่หนาแต่เนาะหนาเรือนตั้งอันเฮาเฮ็ดกันเนี่ยอ่ะเขาไม่ขายนะคะปกติเขาจะขาย หนึ่งอันยี่สิบบาทนะคะ
อันละยี่สิบบาท
ถูกมากนะคะ ก็ทำเองเนาะหนามาก เมื่อกี้ไปจับดูแล้วไม้มันก็แบบแข็งแรงไม้อันดีที่เขาสานอะนะ ค่ะ ที่นี่ที่นี่เปิ้นเฮ็ดซ่องอันป้านั่นนั่นนะ เพื่อนไผเฮ็ดอันมั่ว
อืมหมูครับ
อ๋อมั่ว
ขับหัวก็ละ
อันอันซ่องป้าอันตั้งหลังนั่นนะ
เอ้ยครับปู
ขับหัวไอ้ปอดติดแต่จะขอเรียกว่า
ครับ
ที่ไกลน้ำพูน่ะ
เสือ
อ๋อที่ที่ขึ้นปะเท้าในเฮ็ดอยู่ว่า
แม่เท่า
อ๋อ
กันนะ
ไอ้ป้อขับ
อันซ่องป้าน่ะ
อ่ากำ
หัวติดแต่ละก็ใช่ขับหัวใช่เลย
กำมือซื้อในครับปูครับปู
อ๋อครับครับปู
เออครับปู
<laughs> จำไว้นะครับปู
ก็ใช่ขยับเลย
เดี๋ยวไม่ถามของคุณพูดยังไงนะ
ใช่
เอ๊ะ
อาบูอาอาบูอา
ขยับ
โอ้
เจเจ
ใช่ขยับกูหมอไปขับ
อะไร
เออนั่นนั่นนั่น
หัว เฮ้ย
อันใหม่
ขยับขับหัว
อันใหม่ๆเนี่ยไข่ไข่อันใหม่ๆเนี่ย
อ๋อ
ไข่
แต่ที่สุด
อันเปิ้ล
ข้าปู
จอเนาะ
เป็นหมดอ่ะเป็นหมดอ่ะ
อ๋อ
เออ
ที่เขา
我见那头见那早叫
นำพาทางไปแล้วกันนะคะ
อะไรออกซื่อๆละ
มามา
那头，
อ๋อ
我一见我哎，那我一个在那。
เขาเลี้ยงบ้านแบบเออเขาเลี้ยงไก่แบบใต้ถุนบ้าน
เขาเลี้ยงบ้าน
นี่นะคะก็จะประมาณนี้
จะไหมจะไหม
ประมาณนี้นะคะอันนี้
โอ้ส่วนนั้นก็คือ
แบบนี้คือของลาหูมันจะไม่เหมือนกันนะที่น้องเหมยซื้อไปก็คือแบบ
ลาหูขับหูกูก็ไปเออ
ลาหูขับบูเอ๋
เออขับหูเออเออ
ห้องขับบู <laughs> เหมือนปูเลยนะ
เออ
นี่เออไหนไหนไหนใส่ให้ดู
啊，发了，这个我还开摩托了，还发了，
เป็นไงบ้าง น้องเอ๋
还在家对对要想，
ถ่ายแล้ว ถ่ายรูปเลยถ่ายถ่าย
哦，你们出来好吧？
ใส่ TikTok เดี๋ยวเอาไปใส่ TikTok อะ
对，出搞我出来，我呀，我对了。
วันนี้อยู่
เดี๋ยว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 เอาไปตัดต่ออีกรอบนึงอ่ะ
ถ่ายดิ
发了我头对对。
เอ้ย สวยจริง
老个呀。
ตัวได้มา 哎，我是点大家嘞。
อ๋ออันนั้นใหญ่ๆนะเราอยากไปเห็นที่เขาแบบ
ไล่ไล่อากาศนั่น
อ๋อ
เนาะ
มันเดี๋ยวเปิ้นเปิ้นเฮ็ดกูวันเดี๋ยวเปิ้นโหลมันที่ไหนเปิ้นสั่งที่ไหนก็เฮ็ดที่ไหนวันนี้
อ๋อมันใจเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ที่
อ๋อเฮ็ดไว้ขายก็เมีย
เฮ็ดไว้ไขก็มีเฮ็ดไว้คนใจเหตุการณ์ก็มี
อ๋อเพิ่นที่ไหนเตียนแต้มๆมันเป็นมันนี่สังเกตแล้วนะ
อ๋อมันใจขึ้นปวดเท้าเนี่ย
อ๋อมีไปอยู่เนี่ย
เออไผคนที่จำจำจำให้นำใช่ไหม
อ๋อ อ๋อจำยังเนาะ
เออ
อ๋อป้าหนาลูกไก่แอลตั้งบุญนะ
เออเอออะไรครับ
ไปเราไปดูที่เขาทำ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรนะอะไรปูปูอีกอย่างนะ
ข้าปู
ครับปู
เออ
ไปดูครับปูครับปูก็คือตะกร้าของเรา ครับปูอะไรปูปู มาทางนี้ ไป อะไรปูปูนะครับปู
อันอันนี้เขาเรียกอะไรนะขับขับ
ยังก็
ขับปุ้นนี้
ขบุเน่
อ๋อ อ๋ออบอุ่นเนี่ย
อ๋อขบุอพุเน่
เออ
อย่างเหรอ
รู้ด้วยขบุอพุเน่
อบ
ปุ้นแน่
อพุเน่ ขบุอ
อบปูอบปู
ออพุ
เออ
อพุอพุเน่
อืม
เออได้เยอะเลยน้องกิ่งน้องเอจับไม่ไหวแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม อันอันนี้เรียกอะไรนะ
ขบุอพุเน่
อัปุ้นแน่ ลงติ๊กตอกดังนะนะ
เอาลงติ๊กต็อก ได้
ในก็ขึ้น ปวดเท้า
อันเนี้ยใช่ปะคะ
เออปวดเท้า
ทำอยู่เนาะ
ปวดเท้ามีอยู่
อ๋อ กัน
อืม
โอ้ยอดเขาไม่อยู่
อืม แค่แอลแอลตีไรแค่ แค่กว่าด้วยตีไร
น้ำปุ้นก็เป็นน้ำตายเนาะ
อ่าเป็นนั่นสาย
ก็ว่า ว่าอยู่นี่ป้มีอันน้อยๆในขั้นไรกัน
อ๋อ
เปิ่นเฮ็ดไว้เนาะเฮ็ดกันใหญ่ๆกันเนาะ
อ๋อเฮ็ดไว้อันนี้เลย
อ๋อ <laughs> เอาไปไว้เดี๋ยวชอบอะไรประมาณนี้
โอ้ยสลา ครับเนี่ยเป็นเป็นตัวสลาดิ ที่มา เขาอยู่แล้วเขาทำอยู่แล้วเฮ็ดไว้
อ๋อ อ๋อ เขาไม่อยู่ ถ้ามีแบบอันเล็กๆนี่จะซื้อไปไว้แบบเป็นของเด็กเงี้ยของลูกอ่อนด้วยนะ
อืมพอเท่าเขาอยู่แล้วเฮ็ดไว้อะที่ว่าก็อยู่ในเฮ็ด
อ๋อ
ไว้ปานคนไรอยู่
อ๋อ พอเท่าไม่อยู่ เลยละ แต่ก็โชคดีอย่างที่มาแล้วเจอปีใหม่ปีใหม่ของเรา
ผมหน้าหนูไม่ได้ทางนี้
ที่กว่าที่ไรเองครับ
อันนี้ปทหมอสารซิงโมเนาะกลุ่มไก่อีสานของปทเฮ็ดที่ก้อยเนาะ
เออพอเท่าเฮ็ดไปพอเท่า
อ๋อ ซึ่งหมู่บ้านนี่มีกับปทหมอเฮ็ด
อ๋อไผไผก็หมอเฮ็ดใช่หมดครับอืมอืม
อ๋อ แต่ว่าปทเฮ็ดเอาไว้ขายเนี่ย
เอาไว้ใคร
อ๋อ
เอาไว้ใจที่เฮือนที่ไหน
เขาทำเป็นทุกบ้านทำใช้เองนะคะแต่ว่าพระเท่าทำไว้ขายแต่ว่า พระเท่าไม่อยู่ ไม่อยู่บ้าน เดี๋ยวอันนี้เป็นลูกค้าเหรอ
อ่าเป็นลูกเขยพอเท่า
อ๋อเดี๋ยว ลูกเขยพระเท่าเขาจะเอาออกมาให้ดูนะคะ พระเท่าไม่อยู่ ใต้ถุนบ้านก็จะมีแบบของแบบฟืนหรืออะไรต่างๆนะคะเนี่ยโอ้ใหญ่ใจใหญ่
เออ
อ๋อจะประมาณนี้
นั่นน่ะอืม
แต่อย่างนี้นะคะอันนี้อันของใหม่แต่ยังไม่ได้ใส่สายนะคะ ใหญ่มาก ถ้ามีแบบ อันเล็กๆประมาณเกือบครึ่งอันเนี้ย ก็จะเอา <laughs> อันนี้ใหญ่มากเมื่อกี้ที่เราใส่ไงข้างหลัง
ใส่ตัวเท่าเจ๊เหมย <laughs> ใส่เจ๊เหมยได้แล้วนะ
<laughs> แบกน้องเอขึ้น กลับบ้านได้เลยนะใส่คี <laughs> นี่นะคะ
หนูหนูหนูใส่
ว่าขายขายอันก็คือ
คำว่าห้องนี้คือ ใช่ฮะกูล่ะอ๋อใครสามร้อยป้อมใหม่ที่ไหนนะ
อ๋อสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทใหญ่ๆ
是在家还在
คือแบบ
เออ
用饭里啊。
เขาหาหาหยาบอะที่ที่ที่ไหนถึงนะหาหยาบเฮ็ดพอหยาบที่ไหนเลย
อ๋อ
呀，你还嘛还要么个呗？
อ๋อ
ไม้นี่ต้องไปหา อันนี้น่าจะเป็นหวายเนาะเจ๊
ไว้อะ
จริงจริงจริงกำกำมือซื้อผมหูกัน
นี้มาทำบุญ อยู่หมู่บ้านลาหู
<laughs>
ครับ
นี่
เนี่ย
กำกำ
ไกลยู
ก็
มือซื้อผมหูหลีๆครับ
ทูบเบอร์ค่ะยูทูบเบอร์
<laughs> หมอกำใต้นำเลยนะ <laughs> อ๋อ
กำไตก็หูอีกเลยครับนะ
ก็อันนี้หวายเนี่ยนะหายากก็เลยแบบแพงนิดนึงนะ ประมาณสามร้อยนะคะ ก็มาของใหม่นะสามร้อยแต่อยากได้เล็กๆนะคะ ก็ไม่มีนะคะ ชอบมากนะคะ ซื้อไปเชียงตุงซื้ออันเล็กๆแล้วหนึ่งอันเนาะแต่ว่าอันนี้ใหญ่มากนะคะ เอาไปเอาไปไหนเดี๋ยวเขาจะบอก <laughs> เอาไปใส่อะไรไม่ได้นะคะ ก็ขึ้นเข้าไปค่ะ ก็ อ่ามาดูนี่ค่ะ นี่ก็ จะเป็นแบบฟืนหรือหลังคาก็จะง่ายๆ นี่นะทางนี้
อืม
นี่ก็กะหาในเถินบุญกันเนาะ
อ่าไม่ถึงตรงนี้
นี่ก็กะหาในเถื่อนในนั้นนะคะ แต่ว่าอันเล็กๆอันนั้นน้อยอย่างนั้นผมไม่ดีเล่าหมูนั่นนะ ทีนี้หมูตายเสียงหมดแล้วให้สาวหมูมาให้หมูเสียงกันแล้ว
หมูเฮ็ดเปิ้นเฮ็ดป้อย อ่าแหมแหมกินเชหมูแล้ว
โอ
แหมกิน้เฮ็ดป้อยที่ไหน
อ๋อ
หมู
ก็ว่าที่หมู่บ้านนี้ไม่เห็นมีหมูแล้วเขาเอาเลี้ยงปีใหม่กันหมดแล้วนะก็เลยว่าหมูไม่เห็น
<laughs> มีแต่หมา
มี <laughs> หมูเอาไปเลี้ยงเอ่อในงานหมดแล้วเด้อก็ มีอะไร
ปีมพ่อนะ
ร้อน
โอ้พอจะเป็นลม
ตะกี้หนาวไง
โอ้
มีประมาณ สักหกเฮิรนเนาะ
สามสิบห้า
อ๋อสามสิบ
เออสี่ เออสามสิบเจ็ดสี่สิบไปสี่สิบ เก้าขึ้นฮะสี่สิบเก้าขึ้น
อ๋อ
สี่สิบเก้า
สี่สิบกว่าหลังคาสามสิบถึงสี่สิบกว่าหลังคาเรือนนะคะก็จะมีแบบประมาณนี้เองข้างในนี้ก็ ไม่เยอะแล้วก็มีด้านนอกอีกนะคะมันก็รวมๆกันก็เกือบเกือบสี่สิบหรือสี่สิบกว่าๆนิดๆนะคะ ก็
แบบนี้
มีมีแบบ ต้นมะขามเอยมีต้น พุทรา แล้วก็ มีไม้ไผ่โอ้โหมีครบเลยนะคะในหมู่บ้านนี้ ไม่ต้องแบบ แล้วก็เข้าไปหากินในป่านะคะแถวนี้ หาของกินในป่าหน่อไม้ฮะอย่างเจ้าไหนเนาะ
เออที่ไหนนอนไม่ที่ไหน
อืมมีหน่อไม้แล้วก็บ่มีน้ำก็เอากับขายในเมืองอะ
เออเพราะเพราะอะไรหมูหมูเถินที่ไหนพันที่ไหนอะไรก็
อ๋อกับขายในเมือง
เอาใครกินที่ไหน
อะโลกว่าจะไปถึงในเมืองได้ก็โหขี่ฝุ่นนี่น้ำ
ที่ไหน
ขี่สังเกตมือกันเนาะ
อ๋อที่สังเกตเมื่อใครที่เล่น
อ๋อ เขามีมอไซค์อยู่นะคะตรงนี้มีมอไซค์บางบ้านบางเฮือนก็มีเนาะ บางบ้านก็มีมอไซค์ใช้นะคะบางบ้านก็ไม่มีนะคะ ก็ถ้ามีของกินในป่าอะไรอย่างนี้ก็เขาจะเอานำไปขายในเมืองนะคะ เพราะว่าในชุมชนนี้ไม่ค่อยมีเขาไปหากันอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไปขายถึงในเมืองเลยนะคะกว่าจะไปถึงก็ขี้ฝุ่นเอยเกือบชั่วโมงแล้วเรามา เออเกือบชั่วโมงถนนไม่ค่อยดีด้วยนะคะ ก็โอ้โห
ถ้าเจอแบบรถแบบขับวุ่นเหมือนเมื่อกี้ก็น่าจะเสียเวลาหน่อย
ธุรกันนะ ขี้ฝุ่นแบบโอ้โหไปเลยนะคะ เมื่อก่อนมีอันโฮห้าให้สังเกตที่ไหนไหม
อ๋อ
ถ้าดูที่ไหนไม่ใช่
อ่า ว่าติ
อันปัก
ว่าติเฮ็ดลงคู่ว่าเฮ็ดไว้ปักไว้หยัง
อ๋อ
แบบตัวซิปนะ
อืมเขา เฮ็ดปล่อยดังเฮ็ดเตอลงคู่
อ๋อ เขาก็จะเริ่มทำรั้วบ้านกันแล้วนะคะ ก็ เอ่อเริ่มปัก เสาไม้ไว้นิดๆนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือแบบ ใครก็ไม่อยู่บ้านไงคะ ก็เลยแบบ <laughs> จะจะไปดูบนบ้านเขาเอยจะไปดูแบบเขาทำครัวก็ไม่มีใครทำนะ เพราะว่าเขาไปรวมตัวกันเล่นกิจกรรมกันอยู่ลานนอกนู่นไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีใครอยู่บ้านกันเลยนะคะ ก็เลยแบบได้ยืนแต่นอกนอกนี่แล้วก็ดูแค่นี้นะคะ แล้วก็สาวๆอะไรก็อยู่ด้านนอกไปหมดแล้วนะคะ ก็ คำมากก็จอเนาะ
คำว่าอืมเดี๋ยวเขาเฮ็ดปล่อย
อ๋อ นี่ก็คนที่นี่แค่
นี่ก็กูตัวนี้
อ๋อ กับบ่าวสาวก็กับฟ้อนกันกันนั่นกัน
อืมของกลาง
กลางวันนั่นเนาะคำนี้
คำว่าเฮ็ดเฮ็ดกับคำเขา
เขาตีกองนั่นนะ
บ่งดีเลย
อ๋อบงเบี้ยนะ แล้วก็ฟ้อนนั่นนะ
บ่งดีป่วยกะ
อ๋อ ก็ว่าแกถามฟ้อนนั่นคำมาเกินว่า <laughs> คำมาจากที่ฟ้อนนะวะ
อ๋อ
ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยว ไปดูด้านนอกกันต่อเนาะหมู่บ้านก็แค่นี้เองนะคะ เดินไปก็ครบแล้วเมื่อกี้ก็เดินไปก็มีแค่มีกันแค่นี้ มี สามสิบกว่าสี่สิบประมาณนี้เนาะเออ ก็แบบ ลมลื่นมากนะคะหนาวอยู่นะกลางคืนดีนี่
กลางคืนหนาวกลางคืนหนาวเจ้าเจ้า
เราจะบอกครับ
มาก็หนาวกลาง
ก็แต่ตอนนี้อยู่ที่แดดรู้สึกว่าแบบ <laughs> ร้อนนิดๆที่นี่ยิ่งน่าจะหนาวกว่านะเพราะว่ามีภูเขาอะไรอย่างงี้มีต้นไม้อะไรอย่างงี้น่าจะเย็นมากเลยเนาะ อืมหิงไฟที่ไหนกลางคืนมานอนหิงไฟกันค่ะ
อ่าเห็น กลางคืนก็เห็นไฟ อืม ก็เห็นไฟ
น่าจะสนุกมากนะ อ่อมไฟนะ <laughs> อ่อมไฟ ที่นี่เปิ้นเฮ็ดอันนึงวะข้าวหลามที่ไหนกิน
อ๋อที่นั่นมันเห็น
อ๋อที่นี่เปิ้นกินกันนะอ๋อเขาไม่มีเผาข้าวหลามอะไรไม่มีนะตอนกลางคืนก็กินข้าวปุกกินแค่เนาะ
อ๋อจีเขาผู้กินที่ไหนครับ
อ๋อแล้วก็กินแต่ข้าวปุกแล้วไม่ไม่มีข้าวหลาม
หมอหมอบอกว่ากิน หมอหมอบอกว่าเฮ็ดกินครับเขา
อ๋อหึงในกันใช่ไหม
ฮะ
ใส่นะใส่ข้าวเปล่าใส่มาเป้าเขากะ
อ๋อใส่
ข้าวไรกะ
เออเขา
อ๋อ ข้าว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 เปล่านะคะ ที่ใส่เข้าไปเนาะ เหมือนที่ไตเราทำก็ใส่น้ำตาลเอใส่มะเป้าเอที่นะ
น้ำน้ำน้ำตาล เออ สูตรสุรินทร์นี่นะ
อ๋ออันนี้นี่คือแบบ นานๆทำกินทีแต่ว่ามันเป็นข้าวเปล่านะคะไม่ไม่ใส่อะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะนานๆถึงจะกินทีแต่ว่าข้าวปุ๊กนี่ก็คือ กินนะคะ ก็ ข้าวปุ๊กสีขาวนี่เป็นก็ห้องอันนั้นฮะทีนี้ ข้าวปุ๊กข้าวปุ๊กนั่นฮะ
อืม
ข้าวปุ๊กสีขาวอะไรสีนั่นนั่น
อันนี้มัน
อันนั้นนี่เป็นง่าขาวโยอันสีขาวเนี่ย
อืม
อ๋อก็จะมี
อันนี้มันถ่ายเหรอ
สอง สีนะคะ เออ
ไม่เห็นออกสักนิดเลยครับ
ถ่ายอยู่ ก็ กำกับแอลตั้งเดือได้ทำยินดีเลยพี่
อ๋ออ๋อได้
<laughs> นี่ค่าเหรอ
ก็ว่าไม่ปอมาถ่ายมันเป็นต้วยให้อย่างนี้นะ
อ๋อ
เอาลงเห็ดเดกุดไทยเป็นต้วยใช่ไหมนะ
อ๋อ
เออยินดีละน้ำค่ะ
อ๋อ
นี่ค่า
อยู่อยู่อยู่ที่ไหนมาใหญ่เขานะ
หมูก็มี อยู่ที่ตะขี้เล็ก
ตะขี้เล็กนี่แกเหรอ
อ๋ออยู่ตาคีเล็ก
อยู่เอออยู่สันใต้
<laughs> มันไส้
กูปอกเอาหมูก็เลี้ยงตั้งแต่นี่เนาะ
เออ
มาเร็วนี้เงียบฉี่ไม่มีหมูสักตัว
ไทยไทยกาที่นาที่จะขึ้นความเสนอ
อ๋อกงกงตะเนีย
เออ
อ๋อ
อ๋อเขาเมื่อไหร่อ่ะ
เอออะไรครับ
อ๋อ
กว่ามันคือขึ้น
อ๋อคืน
หมูขึ้นมา
แพงเลยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะ ปิดเนอะ
เออ